โอเค สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาอยู่กันที่ Monkey Cafe นะ วันนี้เป็นธีมฮาโลวีน วันนี้สองคนมานะ มาเล่นกันมาแล้ว สวัสดีเพื่อนๆแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
คอนคอม Channel
เย้วันนี้
ไม่ตายในนี้เยอะเลยอ่ะ
นะ ใช่เพราะว่าทรายมาจากนี่บ่อทรายข้างๆ
ไปอยู่
ติดตัวมาเห็นไหม
ได้ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ไหนได้สิไปเลย แล้วก็จะมี
ใส่
ส่วนน้ำ
พูดผิดนะ
ก็จะแบ่งเป็นโซนฮะ นี่มีปาร์ตี้โฟมเล่นสวนน้ำตรงนี้แล้วบ่อทรายนะฮะ รายราคา139 บาท บ่อน้ำ โอ้โฟม ไหนว่าไงว่าไง โฟมโอ้โหโฟมแน่นเลย แล้วก็ส่วนตรงนู้นนะในนู้นเป็นแบบว่า kids club นะต้องเพิ่มอีก99 บาทนะฮะ หรือถ้าเหมาเล่นทุกอย่างก็199นะ โอ้โหนี่ตัวโฟมมาเลย เด็กๆสนุกกันมากเลยนะฮะ วันนี้ร้านเป็นธีมฮาโลวีนนะฮะ เปลี่ยนไปเรื่อย นู่นเขามีจมโฟม หายไปในกองโฟม มนุษย์โฟมมนุษย์หิมะ ไหนว่าไงต้องไป ล้างตัวมาล้างตัวดิ อ๋อ ว้าว โอ้อันนี้ลมพัดแรงโฟมกระเด็นไปฝั่งนู้นแล้ว เป็นไงบ้างพี่
ตรงนี้นั่งได้
อ๋อมีที่นั่งตรงนู้นด้วย
แต่ระวังด้วยนะ
อ๋อว่าก็ โฟมมาแล้ว
ให้หนูหน่อยรู้สึกมีฟองอยู่
ไหนทุกคนมีฟองที่คางไหมไม่มีซะหน่อย <laughs> ก็มี เป็น บ่อน้ำเป่าลมนะ โอ้มาอีกแล้ว เยอะเลย
มีไหม
ฮะ
มีฟองอยู่บนหน้าไหม
ไม่มีฟองอยู่บนหน้าสักอัน สนุกไหมอุ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้เป็นฟอร์มของเขา เออ โอ้ คอนเทนต์จับมาจับมาแล้ว เป็นก้อนเมฆเลย โอ้โห คนนี้เป็นก้อนโฟมเต็มเลย ก็โดนลงน้ำไปแล้ว น่า โอ้ แล้วเอาคอนเทนต์หายไปไหนแล้ว จมโฟมไปแล้ว นี่นะฮะวันนี้เราก็จะเห็นทั้งหมด มีบ้านลม
เป็นรสองุ่น
เหรอ รู้ได้ไงฟอร์มรสองุ่นชิมมาแล้ว
เปล่าดมกิน
อ๋อกินเหมือนรสองุ่น กินแบบรสองุ่นจริงๆด้วย <laughs> ไปดูกันเลย อันนี้ก็ บ่อน้ำ
ระวังเขานะ บอกน้องระวังเขาโดน
มาแล้ว โอ้ยไปเลย มีบอลใช่ บ่อน้ำบอล โอ้ระวังระวังตุ้ม
ดิน ระวังโดนคนอื่นเขา เดี๋ยวดูน้องเลยดิ ขึ้นทางนี้ให้น้องขึ้นทางนี้
แต่ข้างหลังเป็นอะไรคอนเทนต์อ๋อเป็น แต่ว่าไม่มีบอลไม่มีบอลไม่มีน้ำตรงนี้แห้งเลย อ๋อ คอมิกไปจมโฟมตรงนู้นแล้ว อ่ะ อ่า โอ้คอนเทนต์ โอ้ย คอมิกคอนเทนต์ดูคอมิกอุ้มอะไรมาด้วยเนี่ย อุ้มโฟมมาด้วยโอ้ มีเพื่อนผมมาแต่หัวหน่อยเดียว เนี่ยอ๋อ ลาน้ำเย็นมาก ซุม อันนี้เป็น แป้นบาส ก็มีเป็นบาร์ทั้งสองฝั่งโอ้โอ้จูโอ้โหจามซะแล้ว มาเล่นก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะทุกคนนะ โอ้โฟม มันจะเล่นอยู่ในโฟมซะแล้ว โฟมเป็นไงคอนเทนต์ เพราะมิกมันบอกว่ามันเป็นกลิ่นองุ่นใช่ไหม แบบกลิ่นแบบองุ่นใช่ไหม
มาพ่อจับพ่อจับพ่อจับ จับไว้ก่อนจับดิจับดิจับนี่
บอกแล้ว ว้าว รูปบังกิ้งมานะฮะ อิส โอ้โฟมลอย เป็นแบบก้อนเมฆไปแล้ว
ระวังนะบอกน้องระวัง
นะคอนเทนต์เขาเมฆมาดูอันนี้ ไม่มาเล่นอันนี้เลย
บอกเรียกน้องมานี่ก่อนตินมานี่
อันนู้นคนโล่งเลย
ตินมาถอดเสื้อก่อน
อันนี้บอกเขามีบอกว่าน้ำเย็นเย็นจริงไหมโอ้ย
ตินมานี่
ลมพัด โฟมบินไปแล้วเป็นก้อนเมฆเลย ว้า โฟมโฟมมาตูม
แล้วเล่นกับพี่หมีพี่เทนด้วยไง ยิ้มแล้วไปเลยของน้องริวอ่ะ
โอ้โห สนุกไหมเนี่ย เอาพิมพ์ดูนี่โอ้โหโฟมมาแล้ว
มาอยู่ในนี้
โฟมบิน
ยิ้มอย่ายืนงงเร็วๆเล่นเลย
พิมพ์ยืนงงอยู่เอ๊ะอะไรกัน
โอ๊ยสาดน้ำใส่หูพี่ทำไม
ระวังระวังอ่ะ โอเคทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ปล่อยให้คนนี้เขาเมกเล่นไปก่อนนะบ๊ายบายเพื่อนๆเราเนี่ยก็เมกถ้าชอบถูกใจอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้สองคนด้วยนะ
นอนได้ไหม
แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าบ๊ายบาย
น้องสีส้มอยู่ตรงหน้าอก
โอ้